เป็นหนังสือคณิตศาสตร์ที่ดีมากๆเลย ได้ทั้งอ่า เด็กประถมป หนึ่ง ถึงป หก เข้าม หนึ่ง คือใช้ได้หมดเลย ยันถึงปริญญาได้อะอ่ามันปูพื้นฐานเนาะมันเป็นพื้นฐานที่ดี ถ้าถ้าฐานเราแน่นอะไรก็จะดีหมดเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แจ็คจะมา รีวิวหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเตรียมสอบเข้าม หนึ่ง ทุกสนาม ซึ่งเป็นหนังสือสรุปเข้มคณิตศาสตร์นะคะ ของประถมเลยใช้ได้ตั้งแต่ป หนึ่ง แจ็คย้ำเลยนะคะ คือเขาจะปูพื้นฐานตั้งแต่ป หนึ่ง ถึง อ่าป หก เลย แล้วก็ใช้เตรียมสอบได้ เขาจะปูเนื้อหาแบบดีมากๆ แล้วเขาพิมพ์มานานแล้วมากๆด้วย คือหนังสือที่ดีต้องพิมพ์เยอะๆใช่ป่ะสำหรับแจ็คนะ มันเป็น best seller อะแจ็คแล้วข้างในอะเขาจะน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน เนี่ยเขาจะเป็นการ์ตูน ด้วยแล้วก็คือแบบสีสันแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่เนื้อหานี่แบบแน่นจริงๆ คือปูพื้นฐานได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะมีโจทย์เป็นตัวอย่างครบทุกๆอย่างเลยหนังสือเล่มนี้นะ คือเขาก็จะมีเลคเชอร์ให้เราเลคเชอร์ได้ด้วย คือจะมีโจทย์ เป็นเนื้อหาแบบดีดีมากๆ แล้วแจ็คก็ชอบหน้า คืออันดับแรกอ่ะเขาก็จะสอนเรื่องการคูณเลขการนับเลขอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออแบบดีมากๆเลยนะคะทุกคน เนี่ยดูสีสันสิ อืม ดี คือเป็นการปูพื้นฐานที่ดีให้กับเด็กๆ หรือลูกที่ดีเลยนะคะ จริงๆ คือถ้าแจ็คแจ็คอะเป็นครูแจ็คอยากแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้กับเด็กนักเรียนมากเลย คือราคามันก็ไม่ได้แบบจะแรงมากนะคะทุกคน มันอยู่ที่ราคา ถ้าถ้าตรงปกอะสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทใช่ไหมแต่แจ็คกดมาได้ในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท จริงๆ ถูกมากๆ ลองหนังสือนี้นะคะ ใครอยากมีพื้นฐานที่ดี ปูพื้นฐานให้ตัวเองเพื่อไปจะสอบครูผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย สามารถใช้ได้นะ ใครที่จะสอบครูผู้ช่วยแบบว่าที่จะสอบภาคกออย่าที่ไม่มีพื้นฐานเลย ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูก่อน แจ็คคือแจ็คเริ่มอ่าน แจ็คเป็นคนที่มีพื้นฐานคณิตศาสตร์อยู่แล้วใช่ไหม แต่แจ็คอยากอ่านให้ตัวเองแน่นกว่านี้ แจ็คก็ซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านค่ะทุกคน เนี่ยครูผู้ช่วยก็สามารถใช้ได้นะคะ นี่ หนังสือเล่มนี้เลย เลคเชอร์สรุปเข้มคณิตประถมนะคะ เล่มนี้เลยนะคะ ต้องไปตามนะคะ ในราคาที่ เป็นหนังสือคณิตศาสตร์ที่ดีมากๆเลย ใช้ได้ทั้งอ่า เด็กประถมป หนึ่ง ถึงป หก เข้าม หนึ่ง คือใช้ได้หมดเลย ยันถึงปริญญาได้อะอ่ามันปูพื้นฐานเนาะมันเป็นพื้นฐานที่ดี ถ้าถ้าฐานเราแน่นอะไรก็จะดีหมดเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้เท่านั้นนะคะฟังหนังสือเล่มนี้